เขาส่งข้อความมานะครับแต่พอเราอ่านและตอบนะเขาก็อ่านช้ามากนะครับแล้วเราก็ทำให้เขาติดหนี้ยังไงดีคะนะถ้าเขาอ่าน ประเด็นนี้นะ นะครับ เขาส่งมา เราอ่านแล้วตอบแล้วเขาดอง นะเขาดองแชทไว้ครับ คราวนี้เรากังวลกระวายใจครับ ทำไมยังไม่อ่าน ทำไมยังไม่ตอบ ปัญหานี้ไม่ใช่เขาติดหนี้เราทางจิตใต้สำนึกครับแต่เราเองครับกังวลกระวายใจเพราะติดหนี้เขาทางจิตใต้สำนึกครับคุณแสดงความอยากของตัวเองมากเกินไปครับเราโฟกัสตัวเองไม่ได้ครับสภาวะจิตของเรามันไม่มั่นคงครับเพราะไปโฟกัสแต่เขาครับ ครูพูดหลายครั้งมากนะ อย่ามองแมวจนกลายเป็นเสือ อีกทีนะครับอย่ามองแมวจนกลายเป็นเสือเขาไม่ได้มีคุณค่ามากขนาดนั้นเขาไม่ได้ดีมากขนาดนั้นเขาไม่ได้ perfect มากขนาดนั้นครับ นะครับเพราะกรณีแบบนี้ครับเวลาเขาไม่เขาไม่ตอบมาประมาณนี้ครับถ้าไม่สงบใจลบข้อความนั้นออกไปแล้วมา reset โปรแกรมใหม่ นะครับมาโฟกัสตัวเองก่อน ไม่ครับเพราะเขาไม่อินครับคราวนี้เราก็นั่งรอแล้วครับว่าเมื่อไหร่จะตอบมาเมื่อไหร่จะโทรมาเปิดดูแต่แชทอยู่นั่นแหละครับ เพราะเขาไม่อินครับ ให้คุณรอจนกว่าเขาทักมาใหม่อีกครั้งครับ นะ แล้วใช้ของขวัญที่ครูสอนอยู่ในสั่งรักนะครับเรื่องนี้ให้คุณใช้ของขวัญและการ์ดหนึ่งใบครับ ส่งไปให้เขาครับ